ลมแรงใช้ได้เลยจากห้าง K50 นะครับ หน้าจอ USB Type C ชาร์จได้ 10 วัตต์นะครับ ตรง ตัวหนีบ ด้านนี้เป็น ตัวหนีบชายเสื้อเป็นเหล็ก ตัวสั้นกว่านะครับ ส่วนด้านในเป็นตัวหนีบเข็มขัด มันจะยาวกว่าเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็วัสดุตรงนี้จะเป็นหุ้มยางกันกระแทกไม่ใช่พลาสติก ตรงนี้เป็นพลาสติกแล้วมีเคสยางหุ้มสีเทา นะดำๆนี่คือพลาสติก ลมก็มันออกแบบให้ไม่โดนบล็อกนะครับ เวลาตั้งใช้งานแบบนี้ นะ <coughs> ลมจะดูดจากด้านล่างนะครับ ใบพัดพัดลมครับ ไม่มีตัวไส้กรอง ฝุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานไปอาจจะต้อง ทำความสะอาดยากหน่อย ข้างบนก็จะมี ตัวกันบังลมอยู่นะครับ <coughs> ลมก็พุ่งเป็นลำดีนะครับ ลมสไตล์นุ่มนวลนะครับ แล้วก็เสียงมอเตอร์ไม่ดัง นะครับ เสียงดูผู้ดีอยู่ อันนี้เปิด เบอร์ 5แรงสุดละ โอเค เบากว่าของ Xiaomi ตัวที่แล้ว วัสดุดูดีเลยอ่ะ ปัญหา ของ Xiaomi ตัวเก่าที่หนีบเป็นพลาสติกแล้วหักเนี่ย ก็น่าจะได้รับการแก้ไขใน รุ่นนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองใช้งานยาวๆกัน มี strobe light กดค้างนะครับ เป็นไฟฉาย กดอีกทีหนึ่ง กดค้างอีกทีหนึ่ง เป็นไฟ strobe light SOS กดค้างอีกทีหนึ่ง ปิด